เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวรอบค่ำประจำวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม ในรอบค่ำวันนี้ครับเรามากันที่เรื่องตลาดนักเตะของทีมกับช่วง เจ็ด วันสุดท้ายก่อนตลาดนักเตะรอบหน้าหนาวนี้จะปิดตัวลง มาที่ข่าวแรกกับรายงานในช่วงหัวค่ำวันนี้เลยครับจากทางไมค์แมกลัดนักข่าวดังของ Daily Telegraph โดยจากรายงานนะครับมีการเผยว่าสโมสรอัลนาเซอร์ทีมดังในลีกซาอุดิอาระเบียเตรียมยื่นข้อเสนอเพื่อดึงตัวอารอนวานบิซาก้าแบ็คขวาของทัพปีศาจแดงเราไปร่วมทีมในช่วงตลาดรอบมกราคมนี้ครับหลังจากที่พวกเขาเคยยื่นข้อเสนอไปประมาณ ยี่สิบ ล้านปอนด์ขอซื้อตัวเอเมอร์สันรอยัลแบ็คขวาจากสเปอร์แต่ทว่าก็โดนปฏิเสธไปแล้วและตอนนี้ครับคาดว่าจะมีการยื่นข้อเสนอในระดับเดียวกันหรือว่าอาจจะเพิ่มเป็นประมาณ สามสิบ ล้านปอนด์ให้กับแมนยูไนเต็ดนะครับกับการปิดดีลอารอนวานบิซาก้านั่นเองอย่างไรก็ตามครับจากรายงานเพิ่มเติมตอนนี้เอริค เทนฮากไม่ต้องการจะปล่อยแข้งตัวหลักในทีมชุดใหญ่ออกไปและในขณะเดียวกันนะครับฝั่งขาเข้าของทีมนะก็ยังไม่ได้ใครเข้ามาเลยดังนั้นก็ต้องรอลุ้นกันดูครับว่าดีลของวานบิซาก้าจะเกิดขึ้นจริงหรือเปล่าข่าวต่อมาครับกับดีลของฟากุนโดเปเยสรีไปยังกรานาดาทีมจากสเปนในรูปแบบสัญญายืมตัวกันบ้างโดยจากรายงานล่าสุดของทาง Daily Mail นะครับได้ออกมาเผยว่าตอนนี้ดีลดังกล่าวของฟากุนโดเปเยสรีดันเกิดปัญหาแล้วครับทำให้นักเตะอาจจะได้อยู่กับทีมต่อไปในช่วงครึ่งซีซั่นหลังเพราะว่าทั้งแมนยูไนเต็ดแล้วก็กรานาดาไม่สามารถตกลงเรื่องการแบ่งจ่ายค่าเหนื่อยให้กับนักเตะได้นั่นเองครับอย่างไรก็ตามดีลการย้ายแบบยืมตัวของเปเยสตรีไปยังกรานาดายังไม่ปิดตายเพราะว่าทั้งสองสโมสรก็ยังคงเจรจากันอยู่แต่ที่แน่นอนครับตอนนี้ พี เอส วี ไอน์โฮเฟนอีกหนึ่งสโมสรที่สนใจฟากุนโดเปเยสตรีเช่นกันก็เตรียมปาดหน้ากรานาดาไปร่วมทีมเลยนะครับเดี๋ยวพวกเขาน่ะพร้อมจะทำตามข้อตกลงของแมนยูไนเต็ดทุกอย่างด้วยแต่มันก็ยังคงติดปัญหาตรงที่ตัวนักเตะอย่างฟากุนโดเปเยสตรีนั้นมองว่าการย้ายไปยังลาลีกาเขาจะได้ประโยชน์มากกว่าการย้ายไปที่ฮอลแลนด์นั่นเองครับข่าวต่อมาครับมากันที่ดีลของแมตต์ไทเดลิกกองหลังของบาเยิร์นกันบ้างเดี๋ยววันนี้ครับจากรายงานของสื่อฝั่งเยอรมันอย่างฟุตบอลนิวส์หรือนักข่าวชื่อว่าคริสโตเฟอร์มิเชลนะครับได้ออกมาระบุว่าการที่แมนยูไนเต็ดยังไม่จริงจังกับการพยายามจะคว้าตัวแมตต์ไทเดลิกสักทีนั่นก็เพราะว่ากังวลเรื่องของสภาพร่างกายของนักเตะอยู่นั่นเองครับเนื่องจากมีประวัติอาการบาดเจ็บอยู่บ่อยครั้งแถมเรื่องความฟิตของนักเตะก็ไม่ถึงระดับอีกด้วยครับซึ่งจากสถิติในซีซั่นนี้แมตต์ไทเดลิกก็พลาดลงสนามไปแล้วกว่า สิบเอ็ด เกมนะครับให้กับบาเยิร์นและหากย้อนไปในช่วง สาม ปีหลังสุดเขาพลาดลงสนามไปมากกว่า สี่สิบหก เกมจากเรื่องของอาการบาดเจ็บและก็เรื่องของสภาพความฟิตนอกจากนี้นะครับคริสโตเฟอร์มิเชลก็ยังระบุเพิ่มเติมไว้ว่าแมนยูไนเต็ดก็ยังห่วงเรื่องความเร็วของแมตต์ไทเดลิกด้วยครับซึ่งอาจจะเป็นอุปสรรคสำคัญในการย้ายมาเล่นยังพรีเมียร์ลีกแถมอีกเรื่องที่สำคัญที่อาจจะทำให้ดีลนี้ไม่คุ้มนั่นก็คือค่าตัวของแมตต์ไทเดลิกที่บาเยิร์นจะรับฟังข้อเสนอในหลัก เจ็ดสิบเจ็ด ล้านยูโรเท่านั้นด้วยครับ มาต่อกันที่อีกดีลกับจูเอาเนเบสกองกลางดาวรุ่งตัวเก่งจากเบนฟิก้ากันนะครับซึ่งก็เป็นข่าวว่าแมนยูไนเต็ดกำลังจับตามองอย่างใกล้ชิดและก็อยากจะดึงตัวมาร่วมทีมมากๆซึ่งก็อาจจะเกิดขึ้นในตลาดซัมเมอร์หน้านี้เลยด้วยและกับรายงานล่าสุดจากบทสัมภาษณ์ของฮอเก้เมนเดสเอเย่นของนักเตะก็ยังได้ย้ำให้พลพรรคปีศาจแดงและก็รวมถึงสโมสรอื่นๆในยุโรปดีดากันเล็กน้อยครับว่านักเตะในความดูแลของเขาเนี่ยอาจจะได้ย้ายทีมในซัมเมอร์ที่จะถึงนี้จริงๆซึ่งฮอเก้เมนเดสนะครับก็ได้ให้สัมภาษณ์กับทาง Sky Sport เอาไว้ว่ารุยคอสตาประธานสโมสรของเบนฟิก้าจะเป็นคนตัดสินว่าเมื่อไหร่พวกเขาเนี่ยจะพร้อมรับฟังข้อเสนอซึ่งแน่นอนว่าเป็นการตัดสินใจของสโมสรก่อนเสมอนั่นแหละผมสามารถรับฟังข้อเสนอและก็เงื่อนไขต่างๆได้เช่นกันแต่ที่ผมทราบมาก็คือนักเตะจะอยู่กับเบนฟิก้าเป็นจนจบซีซั่นนี้เป็นอย่างน้อยแต่ที่แน่นอนที่สุดก็คือจากนั้นรุยคอสตาจะตัดสินว่าอะไรคือสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับสโมสรจากนั้นเราก็จะมีการประชุมกันพูดคุยกับนักเตะและก็เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมก็จะมีการตัดสินใจร่วมกัน เรามากันที่บทสัมภาษณ์ของสกอตต์แม็กโทมิเน่นะครับโดยเขาได้ออกมาระบุว่าเสียงวิจารณ์ของแฟนบอลที่มีถึงตัวเขาน่ะเขารับได้หมดเลยครับแต่ยังไงก็ตามก็ต้องขอเว้นไว้เรื่องหนึ่งกับเรื่องความทุ่มเทที่เขามีต่อสโมสรเพราะเขาไม่ชอบใจอย่างมากหลังจากโดนตั้งคำถามถึงความทุ่มเทของเขาในพักหลังครับที่มีต่อทีมนั่นเองโดยสกอตต์แม็กโทมิเน่ได้ให้สัมภาษณ์กับทางช่อง YouTube ที่ชื่อว่า High Performance เอาไว้ว่า มันเป็นเรื่องยากนะหากว่ามีคนตั้งคำถามถึงความทุ่มเทของคุณผมเองนะไม่ชอบกับโดนตั้งคำถามแบบนี้เลยและก็ไม่ต้องการจะให้มันเกิดขึ้นอีกครั้งด้วยผมรับได้นะหากว่าเป็นเรื่องอื่นอย่างเช่นสิ่งที่ผมทำได้ไม่ดีพอในสนามหรือว่าผมเนี่ยไม่เล่นแบบที่พวกเขาต้องการคำวิจารณ์เหล่านั้นเป็นแค่ความคิดเห็นและผมรับฟังโดยไม่ให้ความเชื่อถือมันมากนักนอกจากจะมาจากผู้จัดการทีมเพื่อนร่วมทีมหรือว่าจะเป็นครอบครัวเท่านั้นผมจดจำสิ่งต่างๆที่ผู้จัดการทีมบอกผมหรือว่าแนะนำอยู่เสมอเพื่อใช้เป็นเครื่องเตือนใจสำหรับการพัฒนาตัวเองในทุกๆเกมแน่นอนว่าทุกคนย่อมมีความไม่มั่นใจในตัวเองอยู่แล้วแต่สิ่งสำคัญสำหรับฟุตบอลก็คือคุณจะสามารถควบคุมมันได้ยังไงและก็เปลี่ยนสิ่งนั้นเป็นพลังในตัวคุณให้ได้กับความตื่นเต้นและความยากลำบากเหล่านั้นเมื่อบรรดาดาวรุ่งขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่แรกๆพวกเขาจะเจอกับเรื่องยากเพราะว่าต้องอยู่ท่ามกลางสปอตไลท์ตลอดเวลาแต่เมื่อถึงจุดหนึ่งแล้วมันจะกลายเป็นเรื่องธรรมชาติของการเล่นให้กับสโมสรใหญ่ระดับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเอง เรามาที่ริโอเฟอร์ดินานด์กันบ้างนะครับโดยริโอได้ออกมาเผยว่าคนวงในของสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่เขารู้จักนะถึงกับช็อกเลยครับเมื่อทราบข่าวการเข้ามารับตำแหน่ง ซี อี โอ แบบข้ามฟากของโอมาเบราดาจากซิตี้มาสู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่เป็นอริร่วมเมืองกันนอกจากนี้นะครับก็ยังเผยว่าการแถลงการแต่งตั้งโอมาเบราดาอาจจะมีความสำคัญกว่าการคว้านักเตะเข้ามาเสริมทีมในช่วงตลาดรอบมกราคมนี้ด้วยซ้ำโดยริโอเฟอร์ดินานด์นะครับได้ทัศนะกับเรื่องนี้เอาไว้ว่าผมได้คุยกับทีมงานของแมนเชสเตอร์ซิตี้บางคนและพวกเขาก็ไม่อยากจะเชื่อว่าเราสามารถคว้าตัวเขามาที่นี่ได้ ฝั่งแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็ได้แต่คิดว่าเป็นเรื่องที่น่าเซอร์ไพรส์อย่างมาก เขาทำผลงานมาอย่างมากมาย และก็ประสบความสำเร็จแทบจะทุกระดับแล้วที่เขาเข้ามารับงานน่ะ และเขาก็เป็นการเซ็นสัญญาที่ดีมากๆ และก็เฉียบคมอย่างมากสำหรับแมนยูไนเต็ดด้วย ผมคิดว่าเขาอาจจะเป็นหนึ่งในการเสริมทัพที่ดีที่สุดของทีมในช่วงตลาดรอบมกราคมนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับสถานการณ์ของเราณเวลานี้ด้วยจากนั้นริโอก็ได้พูดย้อนความไปถึงยุคเปลี่ยนผ่านความยิ่งใหญ่ของกองทัพปีศาจแดง จากยุคของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันมาสู่เดวิดมอยส์เมื่อปี สองพันสิบสาม ซึ่งริโอก็ยอมรับว่ามอยส์เป็นหนึ่งในกุนซือที่ดีครับ แต่เขาก็ยอมรับว่ากุนซือของทัพขุนค้อนในปัจจุบันนี้ไม่ได้มีแนวคิดการคุมทีมใหญ่แบบแมนยูไนเต็ดอยู่เลยครับ เพราะว่าเคยคุมแต่ทีมระดับเอเวอร์ตันเท่านั้นทำให้ทุกอย่างดูยากลำบากไปซะหมด โดยริโอเฟอร์ดินานด์นะครับได้เล่าย้อนความถึงเรื่องนี้เอาไว้ว่าในฐานะมืออาชีพแล้วผมอยากให้เขานะทำได้ดีและคุณก็ต้องให้เวลาและก็โอกาสกับเขาด้วย ซึ่งเรื่องนี้สำคัญที่สุด แต่มันก็มีบางอย่างที่คุณจะเห็นได้ว่ามันไม่เหมือนเดิม และผมคิดว่าเรื่องใหญ่ที่สุดสำหรับผมก็คือ มีการโฟกัสไปที่คู่แข่งระหว่างการซ้อมมากเกินไป ซึ่งมันไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อน และเราคือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะ พวกเขาต้องกังวลกับเรามากกว่าสิสิ่งเหล่านี้ทำให้ความรู้สึกนึกคิดของเรามีองค์ประกอบแห่งความหวาดกลัวเข้ามาด้วย และมันก็ได้ส่งผ่านไปทั่วทั้งทีม และก็รวมไปถึงแข้งดาวรุ่งของเรา ทั้งหมดที่เราทำก็คือพูดว่าคู่แข่งจะทำอะไรในเกมนั้น แต่มันก็ควรจะเป็นว่าเราน่ะจะทำอะไรใส่คู่แข่งมากกว่า สภาพของทีมเป็นแบบนั้นเลยล่ะในเวลานั้นน่ะ ผมคิดว่ามันจะเป็นต้องมีการปรับเปลี่ยน จากการคิดเหมือนผู้จัดการทีมของเอเวอร์ตันมาเปลี่ยนคิดแบบผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เราจำเป็นต้องคิดแบบที่ทีมแชมป์เขาคิดกันแต่เอาจริงๆแล้วผมก็รู้สึกเสียใจแทนเดวิดมอยเช่นกันนะ เพราะสิ่งที่เขาต้องเข้ามาแทนย้ายจากเอเวอร์ตันมาสู่แมนยูไนเต็ดอาจจะเป็นเกมที่แตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิง แม้แต่กุนซืออย่างโชเซ่มูรินโญ่ก็อาจจะต้องเจอปัญหาในการเข้ามาสานต่องานของเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสัน ดังนั้นการที่คิดว่าเดวิดมอยจะทำได้ง่ายๆนะก็คงจะบ้าบออย่างมากเลยล่ะ หากชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และฝากกด Subscribe ให้กับช่องของพวกเราด้วยนะครับผม และอย่าลืมไปกดไลค์ กดติดตามที่เพจ Facebook Red Devil Page กันด้วยนะครับผม